ก่อนที่จะไปรับชมเนื้อหาดีๆนะครับ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดติดตามหรือจะกดแชร์เก็บไว้ดูก็ได้นะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดข้อมูลดีๆที่ผมจะนำเสิร์ฟให้เพื่อนๆในครั้งถัดๆไปนะครับ ในส่วนของคลิปวิดีโอชุดนี้นะครับ ก็จะเป็น อี พี ที่หนึ่งนะครับ ก็จะพูดถึงเรื่องของการเริ่มต้นทำ ร้านล้างรถหยอดเหรียญนะครับ ก็มีหลายคนที่ อยากทำร้านล้างรถหยอดเหรียญแต่ว่าไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นยังไงนะครับ ใน อี พี ที่หนึ่งนี้ตั้งชื่อหัวข้อว่าไม่รู้ว่าจะเริ่มจากตรงไหนดีนะครับ ก็มันเป็นปัญหาของทุกคนนะครับ เพราะว่าในการเริ่มต้นนะเราจะ ไม่มีข้อมูล พอไม่มีข้อมูลเราก็ไม่รู้ว่าจะเริ่มยังไงนะครับ เดี๋ยวเรามาเช็คกันว่าถ้าเราอยากจะเริ่มต้นเราต้อง รู้อะไรบ้างนะครับ ผมก็จะเรียงแพทเทิร์นให้นะครับ ผมก็จะดูสไลด์ควบคู่กันไปแล้วก็อธิบายไปนะครับ สำหรับการเริ่มต้นนะครับ ผมจะแบ่งเป็นสี่ สี่ขั้นตอน หลักๆนะครับ ขั้นตอนที่หนึ่งก็คือการ สำรวจตัวเองนะครับ การสำรวจตัวเองก็คือ หนึ่ง เราต้องรู้ว่าเราอ่ะมีเป้าหมายอะไรนะครับ อยากมีรายได้เสริม อยากเป็นเจ้าของกิจการเล็กๆ หรือการวางแผนเกษียณ อะไรประมาณนี้นะครับ ก็ต้องเช็คตัวเองว่าเรา มีเป้าหมายอะไรที่เราอยากจะทำ อยากจะทำเพราะอะไรนะครับ มีงบประมาณเท่าไหร่นะครับ แล้วก็มาเช็คว่าเรามีเงินทุนมากน้อยแค่ไหนนะครับ เงินทุนที่เรามีอยู่มันจะเพียงพอไหม ในช่วงเริ่มต้นเราอาจจะไม่รู้หรอกว่าเขาใช้ทุนเท่าไหร่ เดี๋ยวมันจะมีใน อี พี ต่อๆไป เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังไปเรื่อยๆนะครับ ว่าต้องใช้เงินทุนมากน้อยแค่ไหนนะครับ แล้วก็ต้องมาเช็คด้วยว่า เราทำงานประจำอยู่หรือเปล่า เรามีเวลามากน้อยแค่ไหน เพราะว่าในช่วงเริ่มต้นในการเตรียมการโน่นนี่นั่นนะครับ เราก็จะต้องใช้เวลา ในการไปจัดการในสิ่งต่างๆ ซื้อของ ประสานงานพูดคุยอะไรต่างๆ เยอะแยะมากมาย เราก็ต้องใช้เวลาในการจัดการสิ่งเหล่านั้นนะครับ แต่หลังจากที่เราจัดการเข้าที่เข้าทางแล้วเราก็จะใช้เวลาน้อยลงนะครับ แล้วก็ความรู้ความเข้าใจในเกี่ยวกับ ระบบอุปกรณ์ล้างรถ รถยนต์ รถมอเตอร์ไซค์ คนที่เขาล้าง เขาพฤติกรรมการล้างเป็นยังไง เราเคยไปดูร้านล้างรถหยอดเหรียญร้านอื่นหรือเปล่านะครับ ก็ เป็นสิ่งที่ เราก็ต้องพิจารณาว่าเรา หรือเรายังไม่รู้อะไรเลยนะครับ ก็จะมีสเต็ปของการเริ่มออกไปศึกษาหาข้อมูลนะครับ แล้วก็เรามี ความอยากแค่ไหน มี passion แค่ไหนนะครับ เราแค่สนใจเฉยๆ หรือว่า เราอยากจะทำมันจริงๆ แล้วเราเราอยากจะทำมันจริงๆอ่ะ เราอยากจะทำเพราะอะไร มันก็สอดคล้องกับเป้าหมายในการพูดไปก่อนหน้านี้นะครับ อันนี้คือการสำรวจตัวเอง ก็ลองสำรวจตัวเองดูนะครับ หนึ่ง มีเป้าหมายอะไร มีงบประมาณเท่าไหร่ มีเวลา มากน้อยแค่ไหน มีความรู้ความเข้าใจแค่ไหนนะครับ แล้วก็มี passion หรือความอยากความกระหายในการที่จะทำเนี่ยมากน้อยแค่ไหนนะครับ อันนี้สำรวจตัวเองเสร็จ ต่อมาข้อที่สองนะครับ ขั้นตอนที่สอง ศึกษาหาข้อมูลนะครับ หลังจากเราสำรวจตัวเองแล้วเราก็จะเริ่มรู้ตัวเองละว่าเรามีข้อมูลมากข้อมูลน้อยนะครับ ก็เริ่มศึกษาหาข้อมูล ไม่ว่าจะเป็นรูปแบบร้าน รูปแบบร้านเราจะทำแบบ แฟรนไชส์ไปซื้อแฟรนไชส์มาเลยดีไหมง่ายดี หรือเราอยากจะ ดี ไอ วาย ทำเอง ไปดูรูปแบบจากร้านอื่นๆเขาแล้วก็เอามาออกแบบคุยกับช่างทำเอง หรือจะเอาแบบไหนนะครับ ก็ก็ต้องสำรวจรูปแบบร้านนะครับทำเลที่ตั้งเรามีหรือยัง เราจะไปดูทำเลใหม่หรือว่าจะใช้ทำเลเป็นที่ของตัวเองอะไรก็ว่ากันไปนะครับ ก็ต้องสำรวจ อันนี้ก็คือในอยู่อยู่ในขั้นตอนของการหาข้อมูลนะครับ ก็มีเตรียมรูปแบบร้านนะครับทำเลที่ตั้งอุปกรณ์เครื่องฉีดน้ำเครื่องฉีดน้ำเราจะใช้แบบแบบติดแขวนหรือว่าแบบทำห้อง service ด้านหลังนะครับ ก็ถ้าคนเริ่มต้นก็จะยังไม่รู้ว่ามันมันมีแบบไหนบ้าง ระบบมันเป็นยังไงบ้างก็จะยังไม่รู้นะครับ เพราะนั้นเดี๋ยวก็จะได้รู้ในลำดับถัดไปนะครับ แล้วก็ใบอนุญาตก่อสร้างอะไรต่างๆนะครับ การตลาดการจัดโปรโมชั่นนะครับ อะไรพวกนี้นะครับเราถ้าเราเปิดร้านมาแล้วเรามีการจัดโปรโมชั่นยังไง เรามีการประชาสัมพันธ์แบบไหนยิง ad Google Facebook ปักหมุดอะไรพวกนี้เป็นหรือยังนะครับ ก็เป็นองค์ประกอบนะครับ การบริหารจัดการ อันนี้ก็คือในขั้นตอนของการศึกษาหาข้อมูลนะครับ ต่อไปก็จะเป็นเรื่องของการวางแผนนะครับ เมื่อเรารู้จักตัวเองแล้วนะครับ หาข้อมูลต่างๆได้ประมาณหนึ่งแล้วนะครับ ต่อไปก็ทำการวางแผนนะครับว่า เราจะวางแผนยังไง เราจะมีการกำหนดงบประมาณค่าใช้จ่าย เลือกทำเลวิเคราะห์ต่างๆนะครับ แล้วก็เข้าสู่ขั้นตอนของการลงมือทำนะครับ อันนี้คือสี่ขั้นตอน สี่ขั้นตอนที่เราจะต้องเริ่มต้น เพราะฉะนั้นถ้าใครที่ตั้งคำถามว่าไม่รู้จะเริ่มต้นยังไงดี ก็ซ้ำอีกนะครับ ทวนซ้ำอีก สี่ขั้นตอนคือ หนึ่ง สำรวจตัวเองว่ามีเป้าหมายอะไร มีเป้าหมายอยากเป็นเจ้าของธุรกิจ หรือมีงบประมาณเท่าไหร่ มีเวลามากน้อยแค่ไหน มีความรู้ความเข้าใจมากน้อยแค่ไหน แล้วก็มีความ ต้องการอยากจะทำแค่ไหนนะครับ อันนี้สำรวจตัวเอง ต่อมาก็ศึกษาหาข้อมูลว่ารูปแบบร้านอยากจะได้รูปแบบร้านยังไงเราชอบแบบไหน อาจจะซื้อเป็นแฟรนไชส์หรือจะ ดี ไอ วาย ทำเอง นะครับ งบประมาณเรามีน้อยเราก็อาจจะทำเอง ถ้างบประมาณเยอะ อาจจะซื้อเป็นแฟรนไชส์แต่ถ้าซื้อเป็นแฟรนไชส์จุดคุ้มทุนมันจะ สิ้นสุดเมื่อไหร่ มันจะคุ้มทุนกี่ปีนะครับ ก็ต้องคำนวณ ทำเลที่ตั้งเหมาะสมหรือเปล่านะครับ อุปกรณ์เราจะจะใช้อุปกรณ์แบบไหนนะครับ อันนี้ก็คือหาข้อมูลก่อน หาข้อมูลจะหาที่ไหนก็คือ หาจากช่องของผมก็ได้ หรือจะหาจาก อของคนอื่นๆก็ได้นะครับ ก็ในช่องของผมจะเน้นให้ข้อมูล ในในทาง ไอเดียแล้วก็ทางปฏิบัติหรือกับมีภาพมีวิดีโอต่างๆให้เห็นในรายละเอียดไม่ว่าจะเป็นข้างในตู้ข้างนอกตู้นะครับ ส่วน ของคนอื่นที่เขา ให้ข้อมูลให้เราก็ไปหาดูเพิ่มเติมได้นะครับ ก็เอามาเป็นข้อมูลประกอบกันนะครับ หลังจากนั้นเราก็วางแผนเตรียมลงมือทำนะครับ อันนี้ก็ยังอยู่ใน แค่ อี พี ที่หนึ่งนะครับ ไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นจากตรงไหนดี ก็คือมีแค่นี้ ต่อไป ก็จะเข้าสู่ อี พี ที่สอง ในวิดีโอถัดไปนะครับ